วันนี้จะมาแชร์วิธีการสร้างรหัส 6 หลักนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน random นะครับ อันดับแรกนะครับให้เพิ่มคอลัมน์ row id ก่อนนะครับ พอได้ row id แล้ว ทีนี้ก็จะมาสร้างคอลัมน์ตั้งชื่อว่า random id นะครับ โดยประเภทนะครับใช้ random นะครับ random number นะครับตั้งค่าตามนี้นะครับ โดยดึงจาก row id ค่าจาก row id นะครับ ก็จะได้ทศนิยม 2 ตำแหน่งครับคอลัมน์ต่อไปนะครับ คอลัมน์ตั้งชื่อว่า password นะครับ โดยเราจะให้แสดง password คอลัมน์นี้นะครับ โดยเลือกเป็น formula Excel นะครับ Excel formula นะครับ โดยสูตรก็ตามนี้นะครับ like A1 แล้วก็ตามด้วยเลข 6 นะครับ โดยดึงค่ามาจาก random ID ของเรานะครับ ครับ มันก็จะเจนเลข 6 หลักมาให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำทดสอบดูนะครับ โดยจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่ในตาราง item นี้นะครับเลือกเป็นตาราง item นะครับ ส่วน field ที่ไม่ใช้ก็ลบออกไป ดึงข้อมูลจากตาราง item มาแสดงไว้ก่อนนะครับ ว่ามันมีข้อมูลอยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็จะให้มันโชว์ชื่อกับ password นะครับได้มาแล้ว ทีนี้ก็ลองเพิ่มเลยนะครับ โดยเป็น user 1 ครับ submit ลงไปครับเห็นไหมครับมันก็จะออกเลข 6 ตัวให้อัตโนมัติ ลองอีกเป็น user 2 นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ครับ ก็จะออกรหัสให้โดยที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อันนี้ลองเพิ่มชื่อซ้ำนะครับ เป็น user 1 นะครับ ที่เคยเพิ่มเข้าไปแล้วครับ แล้วก็กดเพิ่มเลยครับ ก็จะเห็นว่า user 1 เนี่ย มันก็จะไม่รหัสก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูได้ครับ